เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆไม่ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้ Toyota ครับ Toyota corolla ปี สองพันสิบ เครื่องเกียร์ดีสีสวยเงางามเลย พร้อมใช้ หนึ่งจุดหก เกียร์ออโต้กับกับราคาเพียง สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท เครื่องดีเกียร์ออโต้พร้อมใช้ครับล้อแม็กแท้เดิมโรงงานครับใช้งานทางไกลข้ามภาคข้ามจังหวัดในทั่วไทย รถก็ยังสวยครับไปขับโชว์ได้เลย นี่ครับ รถมือสองนะครับสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง สวยๆคุ้มๆยังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับมาชี้เป้าไว้เลือกซื้อกันประจำทุกวันได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับรถสวยๆถูกๆให้เลือกซื้อกันทุกวัน ภายในเบาะหนังครับเบาะหนังตัดลายไม้ด้วย เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าแผงคอนโซลไม่แตกหักไม่ชำรุด ติดแก๊สระบบหัวฉีดนะครับประหยัดมากๆไม่ต้องกลัวเปลืองครับขาหน้าก็บางๆไม่มีรอยชนหนัก ราคานี้ไปขับกันล่อๆครับสุดคุ้มพิกัดดูรถอยู่ลพบุรีเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับสวัสดีครับ